ในหนึ่งวันที่หนึ่งในหมู่บ้านหนึ่งมีต้นไม้ประเภทต้นยางใหญ่มากด้านบนของต้นไม้มีนกหลายชนิดทำรังส่วนด้านล่างของใบไม้จะเป็นที่นั่งพักผ่อนของนักเดินทางหลังจากทางเดินทางไกลวันหนึ่งมีนักล่าปรากฏตัวในพื้นที่นี้และพบว่ามีนกมากมายบนต้นไม้เขาพยายามตั้งกับดักเพื่อจับนกเหล่านี้แต่นกอีกตัวหนึ่งได้รับทราบเรื่องนี้และเตือนนกอื่นๆที่นั้นมีฝูงนกพิราบกำลังบินเข้ามาใกล้พวกเขาเห็นเมล็ดข้าวมากมายจึงลงมากินไม่กี่นาทีภายหลังพวกเขาตกในกลุ่มกับกลุ่มตามแผนที่เขาได้คิดไว้ขณะที่นักล่ายังไม่กลับมา เราจะร่วมกันทำลายทางใบไม้นี้หลังจากนั้นนกคนหนึ่งจะหลุดออกมาและไปค้นหาความช่วยเหลือ นกพิราบทุกตัวร่วมมือกันทำลายทางใบไม้และเมื่อทางเปิดออกนกตัวหนึ่งสามารถบินออกไปและขอความช่วยเหลือมีนกพิราบทั้งฝูงร่วมมือกันที่จะเอาออกและเมื่อทางเปิดฝูงนกพิราบวิ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า เรื่องราวสอนให้เราเข้าใจถึงความสำคัญของความร่วมมือและความเชื่อมั่นในชุมชนนกพิราบเพียงตัวเดียวที่พบความเสี่ยงแต่การร่วมมือของทั้งฝูงทำให้พวกเขาสามารถเอาทางออกไปได้นอกจากนี้เรื่องราวยังสอนให้เรารู้จักมองเห็นโอกาสในวิกฤตและทำให้เราเข้าใจถึงความสำคัญของการช่วยเหลือกันในชุมชน